เรื่องการ install ค่ะ เดี๋ยวน้องหนิงจะอธิบายใช่ไหมคะ
จริงๆ ปกติก็เรื่องของการติดตั้งอ่ะมักจะไม่ค่อยมีปัญหาก็เลยจะไม่ได้เพิ่มในหัวข้อที่จะ อบรมนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะอธิบายเพิ่มเติมได้เล็กน้อยนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าอย่างเวอร์ชัน5.0 เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันใหม่ มันยังไม่ complete ยังไม่สมบูรณ์ แต่สามารถใช้ได้ แต่ถ้าบางเครื่องที่อาจจะไม่รองรับ 5.0 ก็สามารถที่จะใช้เวอร์ชัน4.8 ที่หนิงส่งเข้าไปในกลุ่มให้ได้นะคะ ก็คือ เปิด Drive แล้วก็ดาวน์โหลดมาไว้ที่เครื่อง แล้วก็ทำการติดตั้งได้ตามขั้นตอนที่ได้ให้ไปได้เลยค่ะ แต่ทีเนี้ยก่อนที่จะเลือกว่าจะใช้ เวอร์ชันแล้วจะต้องดูด้วยนะคะว่า Windows ของเราที่ใช้อะค่ะ เป็น Windows แบบ 32 บิตหรือ 64 บิต ซึ่งเครื่องใหม่ๆ ส่วนใหญ่มันจะเป็น 64 บิตหมดแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกดูว่าของตัวเองเนี่ย เป็น Windows อะไร ก็คือวิธีการเช็คนะคะ สามารถที่จะไปดูตรงproperty ตรง This PC ได้นะคะ ก็จะรู้ว่า คอมของเราอะค่ะ เป็น 64 บิต หรือ 32 บิต จะได้เลือกดาวน์โหลดได้ถูกต้องนะคะ และเนื่องจากว่าวันนี้ค่ะ เราต้องมีทั้งเรื่องของแอป Read for the Blind เข้าใจว่าในกลุ่มที่เขาอบรมวันนี้ คนที่จะอ่านผ่านแอปน่าจะเยอะกว่า OBI ใช่ไหมคะ ไม่แน่
ไม่ได้สอบถามว่าใครจะอ่านด้วยวิธีไหนบ้าง
อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอย่างตัวแอปเนี่ยจริงๆแล้วขั้นตอนเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะมาก แต่เพียงแต่ว่า ตอนที่ไปทำจริงๆอะค่ะมันก็จะมีในเรื่องของการ edit นะที่มันจะค่อนข้าง ยุ่งนิดนึงนะคะ ก็คือด้วยความที่หน้าจอมันเล็ก แล้วเวลาเราใช้เราก็ต้องใช้นิ้วลากนิ้วเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะต่างจากคอมพิวเตอร์ที่เราแบบหน้าจอใหญ่เราใช้เมาส์ กำหนดได้ว่าเราจะลบจะ edit อะไรตรงไหน แต่ทีนี้ไม่ว่าจะอ่านด้วย OBI หรือว่าอ่านด้วยแอป Read for the Blind หรือแม้แต่ที่จะไปอัดเสียงที่คณะนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือเรื่องของวิธีการอ่าน ยิ่งการอ่านที่คณะค่ะ คนอ่านเนี่ย จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในรุ่นแรกๆนะคะ ก็คือคนอ่านเนี่ยจะไม่เห็น สเกลเสียงของตัวเอง อย่างคนที่ใช้แอปพออ่านเสร็จเราหยุดอ่านย่อหน้าหนึ่งเราหยุดแล้วเราดูอุ้ยสเกลเสียงเราเบาไปสเกลเสียงเราดังไป อ่านผ่าน OBI ก็เห็นสเกลเสียงของตัวเองเนี่ย มันก็ยังจะสามารถแก้ไขปรับปรุงได้ทันทีนะคะ แต่ถ้าไปอ่านที่คณะเนี่ยอยากจะเข้าใจว่าน้องน้องเจ้าหน้าที่เนี่ยก็น่าจะพอมีประสบการณ์กันมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าพยายามลอง test ดูก่อนสักย่อหน้าหนึ่งก็ได้ว่าระดับเสียงที่ตัวเองใช้เนี่ยห่างจากไมค์ประมาณนี้เสียงดีไหมมันเบาไปไหมหรือมันดังไปไหมแล้วทีเนี้ยค่อยอ่านต่อเนื่องนะคะเนื่องจากว่าการอ่านที่คณะเนี่ยผู้อ่านน่ะไม่ต้องควบคุมระบบโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นจะมีน้องเจ้าหน้าที่คอยดูให้เพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูในเรื่องของการอ่านอ่านผิดก็ต้องรีบแก้ไขและอีกส่วนหนึ่งก็คือ มันจะมีในเรื่องของอ่านแล้วถ้ามาตรวจทีหลังว่าผิดคือเราไม่ได้แก้ไขนะตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางน้องเจ้าหน้าที่ก็น่าจะมีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าไปแก้ไขงานประมาณนี้นะคะสำหรับการอ่านที่คณะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมีแบบแนะนำองค์กรก็พอรู้จักกันมาบ้างแล้วเนาะแล้วก็จะมีแนะนำเรื่องของประเภทของหนังสือเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะแล้วก็เรื่องของช่องทางการให้บริการว่าหนังสือที่เราผลิตกันเสร็จแล้วเนี่ยค่ะที่พวกเราอ่านกันไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามเมื่อผลิตเสร็จแก้ไข edit ตรวจสอบจนได้คุณภาพแล้วเนี่ยคนตาบอดจะฟังได้จากช่องทางไหนบ้างนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ เรื่องของประเภทของหนังสือแล้วจากนั้นก็จะเป็นช่องทางการอ่านก็คือหนิงก็จะเริ่ม ขอโทษค่ะจะเป็นเรื่องของวิธีการอ่านขั้นข้อควรระวังมีอะไรบ้างข้อควรปฏิบัติมีอะไรบ้างนะคะเป็นหัวข้อใหญ่ๆแล้วก็อีกอันนึงที่ทุกท่านน่าจะได้รับไปแล้วนะคะก็คือคู่มือซึ่งอันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องเนื่องจากพวกเราเองส่วนใหญ่เนี่ย ทางทีมเจ้าหน้าที่เนี่ยซึ่งมีกันอยู่น้อยนิดเนี่ยนะคะก็จะเน้นอาศัยแบบเอาจับหัวข้อใหญ่ๆหัวข้อหลักๆมาแล้วก็ใช้วิธีการอธิบายพี่น้องรัชนีพรนะคะ ที่เคยได้อบรมมาก่อนแล้วเนี่ยก็ ใจดีค่ะไปเขียนเป็นข้อๆมาว่าพวกพี่อยากได้ละเอียด <laughs> แกอุตส่าห์ไปเก็บรายละเอียดให้นะคะว่าข้อควรปฏิบัติสิ่งที่อ่านในแต่ละเรื่องแต่ละเนื้อหาเนี่ยควรจะเป็นยังไงบ้างก็เก็บรายละเอียดให้ก็ได้จะส่งเป็นคู่มือให้นะคะเพิ่มเติมแล้วจากนั้นก็จะแนะนำเรื่องการใช้แอปพลิเคชันก่อนนะคะแล้วก็จะต่อด้วยการใช้โปรแกรม OBI ค่ะซึ่งก็อาจจะมีรายละเอียดมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
ก็ บ่าย 2:15แล้วคิดว่าก็น่าจะเริ่มได้เลยนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาพอสมควร ก่อนอื่นต้องขอ อนุญาต แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ชื่อดวงใจเป็นอบ48นะคะ มารับทำหน้าที่ต่อจากพี่น้องรัชนีพรนะคะ ดูแลโครงการเสียงอักษร ซึ่งก็เป็นโครงการของสนอจ ใน ZOOM นี้ก็มีน้องติ๊กนะคะดารณี ติ๊กจะอยู่ในคณะอนุกรรมการด้วย แล้วก็เป็นกรรมการด้วยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการจอง ห้องอัดเสียงที่คณะท่านใครประสงค์จะไปอ่านที่คณะก็จองติดต่อน้องติ๊ก ดารณีจองได้เลยนะคะ ก็ได้เคยส่งไปแล้วในไลน์กลุ่มนะคะแต่ว่าบางท่านอาจจะ อ่านผ่านไปหรือว่าจะมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าใครอยากจะอ่านที่คณะก็ติดต่อไปได้เลยค่ะนะคะก็ วันนี้ก็มีชวนเพื่อนที่เป็นอาสาสมัครอยู่เดิมนะคะอ่านไปหลายเล่มแล้วมาเข้ามาในไลน์กลุ่มนี้ด้วยนะคะป้อม จะได้ ถือโอกาสนี้เล่าสู่กันฟังว่าพวกเราที่อ่านแล้วเนี่ยมี ข้อคิดเห็นหรือว่าจะมีคำแนะนำอะไรยังไงจากประสบการณ์จริงนะคะค่ะงั้นก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญคุณหญิงได้เลยค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวจะให้อีกนะคะอีกชลทิพย์มาแนะนำในเรื่องของช่องทางการให้บริการแล้วก็เรื่องของประเภทของหนังสือเพิ่มเติมนะคะว่าพวกเราสามารถที่จะเลือกหนังสืออะไรมาอ่านได้บ้างค่ะเดี๋ยวเชิญอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชลทิพย์ยิ้มย่องนะคะ หรือว่าอีกก็ได้นะคะ ก็ดูแลเกี่ยวกับระบบบริการข้อมูลข่าวสารสำหรับคนตาบอดค่ะ อยู่ที่ห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาตินะคะ ในส่วนของห้องสมุดคนตาบอดเราเองเนี่ย เรามีหน้าที่หลักก็คือเป็นเรื่องของการผลิตพวกสื่อต่างๆที่คนตาบอดเข้าถึงไม่ได้นะคะ สามารถที่จะเอามาจัดทำให้อยู่ในรูปแบบที่คนตาบอดเข้าถึงได้นะคะก็จะครอบคลุมถึงเรื่องของพรบลิขสิทธิ์ด้วยนะคะสำหรับ พวก กฎเขาเรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์ที่คุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตสื่อต่างๆอะค่ะตรงนี้ให้ทางมูลนิธิคนตาบอดไทยเนี่ยได้รับการยกเว้นนะคะในการที่จะผลิตสื่อต่างๆได้นะคะแล้วก็สื่อหลักของเราเลยเนี่ยทางห้องสมุดก็จะมี เป็นหนังสือเสียงเรียกกันง่ายๆว่าหนังสือเสียงแต่ว่าจริงๆแล้วเรามีชื่อที่เรียกกัน เป็นทางการนะคะว่าเป็นหนังสือเดซี่หนังสือเดซี่เนี่ยจะเป็นหนังสือที่ เหมือนเป็นมาตรฐานหนึ่งนะคะในทั่วโลกที่ใช้กันเป็นหนังสือที่คนตาบอดสามารถที่จะเข้าถึงหนังสือได้เหมือนกับคนตาดีๆเข้าใช้หนังสือนะคะ เวลาปกติหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ย มันจะมีประกอบไปด้วยพวก หัวข้อต่างๆนะคะมีพวกหน้าปกมีปกในมีคำนำมีสารบัญมีบทต่างๆในหนังสือรวมไปถึงปกหลังด้วยนะคะ องค์ประกอบของหนังสือนอกจากจะมีพวกหัวข้อต่างๆแล้วเนี่ยมันก็ยังประกอบไปด้วย เลขหน้ามีย่อหน้าเปิดไปยังหน้าต่างๆก็จะมีเป็นย่อหน้าต่างๆนะคะหรือว่าบางทีคนตาดีใช้หนังสือเนี่ย สมมติอ่านถึงหน้าที่ 23 แล้วก็สามารถที่จะหาอะไรมาคั่นหนังสือเอาไว้ได้นะคะตรงนี้ก็ สำหรับคนตาดีแล้วเนี่ยก็จะใช้งานหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยได้อย่างสะดวกนะคะคนตาบอดเองก็เช่นกันนะคะคนตาบอดก็สามารถที่จะใช้หนังสือหนึ่งเล่มเหล่านี้ค่ะได้ไม่ได้แตกต่างกับคนตาดีค่ะเราเรียกกันว่าหนังสือเดซี่นะคะซึ่ง หลักๆที่เราผลิตเนี่ยก็จะเป็นลักษณะก็คือเป็นมีทั้งหัวข้อต่างๆแล้วก็มีเสียงที่ประกอบอยู่ในหัวข้อนั้นๆนะคะตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียดอาสาสมัครทุกท่านก็จะเห็นในตอนที่ลงมืออ่านจริงๆนะคะอย่างโปรแกรม OBI เองหรือว่าแอปพลิเคชัน Read for the Blind เองนะคะก็จะต้องสร้างหัวข้อต่างๆขึ้นมาแล้วก็อ่านบันทึกลงไปนะคะ ค่ะทีนี้อย่างในห้องสมุดของเราเองเนี่ยเรามีโปรแกรมที่ใช้ในการผลิตหนังสือเนี่ยก็มีอยู่2ตัวนะคะก็มีโปรแกรมที่ติดตั้งลงคอมพิวเตอร์ก็คือ OBI นะคะกับแอปพลิเคชัน Read for the Blind นะคะซึ่งจริงๆแอป Read for the Blind เนี่ยเป็นแอปทางเลือกค่ะที่เพิ่งเกิดมาไม่นานในช่วงที่ เรามีสมาร์ทโฟนฮิตขึ้นมานะคะแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยบางบ้านก็อาจจะไม่ได้มีคอมพิวเตอร์แล้วไม่ได้มีโน้ตบุ๊กแล้วนะคะแต่ว่าถนัดที่จะใช้สมาร์ทโฟนนะคะเราก็เลยผลิตแอปตัวนี้ขึ้นมาเป็นทางเลือกให้แต่ว่าด้วยความสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเทียบเท่ากับการอ่านลงคอมพิวเตอร์ได้นะคะแต่ก็ถือว่าใช้ได้เช่นกันนะคะ สิ่งที่เราเน้นนะคะในเรื่องของการอ่านหนังสือให้คนตาบอดเองจริงๆเนี่ยจะไปเน้นในเรื่องของการอ่านอย่างไรให้ถูกต้องและน่าฟังนะคะ มากกว่าการที่จะเลือกใช้ว่าจะเป็น OBI หรือว่าการใช้แอปพลิเคชัน Read for the Blind นะคะไม่ว่าจะอ่านด้วยสองโปรแกรมตัวเนี้ย ยังไงก็ตามเนี่ยขอเน้นว่าอ่านออกเสียงถูกต้องเว้นวรรคอ่านผิดแล้วก็ให้อ่านแก้จังหวะได้แล้วก็เสียงดังฟังชัดอ่านอย่างเป็นธรรมชาตินะคะตรงนี้เพราะเสียงของทุกคนที่ เราบันทึกไว้ที่ห้องสมุดจะเก็บเนี่ยจะเก็บเอาไว้1เสียง1เรื่องเนี่ย แค่1เรื่องเท่านั้นก็คือมีแค่1เวอร์ชันเท่านั้นนะคะเราจะไม่มีการผลิตซ้ำแล้วก็จะเก็บเอาไว้ตราบนานเท่านานตราบเท่าที่ระบบการจัดเก็บของเรามันยังจัดเก็บได้อยู่นะคะตรงนี้เราถึงต้องมีการ ให้จองอ่านหนังสือนะคะว่าหลายๆท่านก็ ส่งจองกันมาแล้วนะคะก็จะทราบนะคะว่าเอ้ยเรื่องนี้มีคนอ่านแล้วเราก็จะแนะนำให้ไปเลือกเรื่องอื่นนะคะเพราะว่าหนังสือในโลกนี้ค่ะค่อนข้างเยอะมากๆนะคะหนังสือที่ออกมาแต่ละปีเนี่ยเยอะมากแล้วก็เทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยที่เป็นหนังสือที่คนตาบอดเข้าถึงได้จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 1% เท่านั้นเองนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้ลองหาเล่มอื่นๆดีกว่าที่เรายังไม่มีเนี่ยมาช่วยกัน อ่านอะไรที่หลากหลายแล้วก็เพิ่มมากขึ้นทำให้ห้องสมุดของคนตาบอดเนี่ยมีหนังสือที่หลากหลายแล้วก็คนตาบอดก็มีอิสระที่จะเข้าไปเลือกหนังสือ ได้ค่อนข้างกว้างมากขึ้นนะคะ ค่ะแล้วทีนี้ อย่างเรื่องของการเลือกหนังสือ สิ่งแรกเลยเนี่ยสำหรับอาสาที่ไม่เคยอ่านเลยเนี่ยเราจะแนะนำว่าอยากจะให้ทุกท่านลองเลือกหนังสือเล่มที่ตัวเองชอบก่อนนะคะ แล้วจำนวนหน้าไม่เยอะมาก ไม่เยอะมากนี่ก็อยู่ประมาณ100-200หน้านะคะบางท่านก็อาจจะโอ้โห ทำไมแบบต้อง100อัพด้วยนะคะมันก็ยังเยอะอยู่ดีนะคะ จริงๆก็จะบอกว่าคนตาบอดเนี่ยที่เป็นนักฟังนักอ่านเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับทุกท่านนะคะที่ ชื่นชอบในการอ่านเราก็ชอบอ่านอะไรที่มันเยอะๆหรือว่า บางครั้งอย่างการอ่านหนังสือด้วยที่อาสาสมัครบันทึกมาเนี่ย ค่อนข้างใช้เวลานะคะแต่ว่าคนตาบอดเนี่ยเขามาฟังเนี่ย บางคนเขาก็จะเปิดแบบสปีดบ้างเปิดแบบปกติบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาฟังถ้าเกิดหนังสือที่เขาชอบเนี่ย คืนนึงอ่านจบเล่มแล้วก็มีเหมือนกันนะคะหรือบางทีแป๊บเดียวอะชั่วโมง2ชั่วโมงหนังสืออ่านกันมาอาสาอ่านมาเป็นอาทิตย์เลยบันทึกออกมาเป็นได้1ชั่วโมง2ชั่วโมงเขาฟังแป๊บเดียวอะค่ะไม่ถึง2ชั่วโมงเนี่ยเขาอ่านจบหมดแล้ว ก็เลยจะบอกไว้นะคะว่าลองเลือกเล่มที่100ถึง200หน้าไม่เกินจากนี้ถามว่ามันเกินจาก200ได้ไหมสำหรับเล่มแรกจริงๆก็ทำได้นะคะแต่ว่า บางท่านอาจ จะเกิดความท้อถ้าเกิดไปเจอหนังสือเล่มที่เยอะๆหรือบางทีมาแบบเป็นหนังสือชุดหลายๆเล่มจบเงี้ยกว่าจะอ่านจบไหนจะต้องมาหัดใช้โปรแกรมอีกไหนจะต้องอ่านออกเสียงอีกไหนจะต้องมาคอยแก้ไขสิ่งที่ตัวเองอ่านผิดอีกนะคะก็อาจจะทำให้เล่มแรกของท่านเนี่ย ล่าช้าไปแล้วก็จะเกิดการท้อได้นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่แนะนำสำหรับเล่มแรกก็คือหนังสือที่มีภาพเยอะหนังสือเน้นภาพหรือหนังสือนิทานอะไรพวกนี้นะคะพวกนี้เน้นภาพหมดเลยแล้วก็หนังสือนิทานเนี่ยที่ขอเว้นไว้คือว่าการอ่านนิทานเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ๊ยเห็นเนื้อหาน้อยๆเห็นภาพเยอะๆแล้วมันจะอ่านง่ายนะคะพวกนี้จะต้องใช้ เทคนิคในการอ่านน่ะอย่างหนังสือเด็กอ่ะมันจะไม่เหมือนกับหนังสือทั่วไปที่หนังสือทั่วไปอ่ะเราเน้นให้อ่านด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ แต่หนังสือนิทานเนี่ยมันอ่านด้วยเสียงปกติเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่มันก็จะต้องมีเทคนิคในการที่จะอ่านนิดนึงตรงนี้ก็จะยังไม่แนะนำนะคะสำหรับ อาสาที่เพิ่งเริ่มอ่าน ค่ะ ก็ลองเลือกเล่มที่ตัวเองชอบเล่มที่ตัวเองถนัด บางท่านอาจจะชื่นชอบในเรื่องของพวกหนังสืออะไรการเงินการลงทุนหรือบางท่านอาจจะชอบเรื่องของการทำอาหารเมนูอาหารต่างๆอะไรพวกนี้นะคะก็แนะนำให้เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วถามว่าสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยแล้วคนตาบอดชอบไหมก็อยากจะบอกว่า ก็ไม่ได้แตกต่างกับคนตาดีนะคะ คนตาดีชอบอะไร คนตาบอดก็ชอบแบบนั้นเหมือนกัน เขาก็มีความชื่นชอบในทางที่หลากหลาย บางคนเขาก็ชอบท่องเที่ยวค่ะ ถึงเขามองไม่เห็น แต่เขาก็ชอบที่จะ เหมือนท่องเที่ยวไปในตัวอักษรนะคะ หรือ เก็บข้อมูล บางทีอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวจริงๆหรอก แต่ว่าเขาก็จะมีคลังข้อมูลของเขาว่าเฮ้ยถ้าไปที่นี่นะ มันจะมีแบบนั้นแบบนี้นะ ก็จะอยู่ ในการฟังของเขานะคะ หรือเรื่องของการทำอาหาร คนตาบอดก็ชอบที่จะ ทำกับข้าวเมนูต่างๆ ชอบ ในเรื่องของสุขภาพ มันมีเมนูอะไรที่จะช่วยที่ให้เขาทำดัดแปลงได้บ้างนะคะทำเมนูอาหารเพื่อสุขภาพได้ หรือรวมไปถึงการเงินการลงทุนเนี่ยชอบเล่นหุ้น ชอบ ดูว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนดีนะหรือว่าจะออมแบบไหนดีนะคะที่จะทำให้เขามีความยั่งยืนในการที่ จะวางแผนอนาคตของเขาได้นะคะรวมไปถึงพวกของเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของจิตวิทยาปรัชญาอะไรต่างๆเนี่ยทุกๆแนวค่ะคนตาบอดชื่นชอบหมด จะขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาค่ะบางครั้งเนี่ยคนตาบอด บางคนเนี่ยอาจจะอยากฟังอะไรที่เป็นแนวบันเทิงผ่อนคลายเขาก็จะเลือกไปฟังแนวนั้นหรือบางช่วงเขาอาจจะต้องการความรู้ค่ะเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการประกอบอาชีพเขาก็จะไปฟังอย่าง คนที่เขาต้องการใช้ภาษาอังกฤษในการที่จะเสริมความรู้นะคะเอาไปประกอบอาชีพของเขาตรงเนี้ยก็มีเหมือนกันก็จะเป็นบางช่วงเวลาแล้วก็ ในฐานะที่เราเองเนี่ยเป็นห้องสมุดคนตาบอดเนี่ยเราก็อยากให้ห้องสมุดเราเนี่ย มีความหลากหลายให้คนตาบอดได้มีอิสระที่จะเข้ามาเลือกนะคะเหมือนกับคนตาดีบางช่วงเนี่ยอาจจะอยากค้นคว้าหนังสือประวัติศาสตร์ ประเทศไทยในสมัยโบราณเป็นยังไงหรือว่ากรีกโรมันหรืออิสราเอลอะไรเงี้ยมันมีที่ไปที่มายังไงนะทำไมปัจจุบันก็ถึงเป็นแบบนี้ก็ยังสามารถที่จะเข้าไปค้นคว้าหนังสือได้นะคะใน หอสมุดแห่งชาติบ้างหรือว่าตามร้านหนังสือทั่วไปได้บ้างนะคะแต่คนตาบอดเองเนี่ย เขาก็อยากมีโอกาสแบบนั้นเหมือนกันนะคะที่จะเข้ามาในห้องสมุดของคนตาบอดแล้วก็เข้าไปเลือกหนังสือตามชั้นวางหนังสือที่เขาต้องการแล้วก็สามารถที่จะหยิบหนังสือในเรื่องนั้นๆเนี่ยเอามาฟังได้นะคะ ในห้องสมุดของเราเองเนี่ยเรามีการให้บริการก็คือ ใน ลักษณะของห้องสมุดเหมือนห้องสมุดตาดีนะคะก็จะแบ่งออกเป็นชั้นวางหนังสือต่างๆก็คือเหมือนเรียกกันว่าเป็นใน เป็นระบบดิวอี้นะคะก็คือมีการแบ่งหมวดหมู่หนังสือเหมือนกันมีหมวดความรู้ทั่วไปปรัชญาจิตวิทยามีสังคมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนการเมืองเรื่องของวรรณกรรมประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยเรามีหมดเลยนะคะแล้วก็คนบอกเขาก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกฟังได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะผ่านทางบริการของเรา แล้วก็ ก่อนที่จะไปเข้าสู่ในเรื่องของบริการเราเนี่ย จะบอกสักนิดหนึ่งนะคะ นอกจาก ความชื่นชอบของคนตาบอดแล้วเนี่ยที่ว่าสามารถที่จะเลือกอ่านได้หลากหลายแล้วนะคะ หนังสือส่วนใหญ่ในห้องสมุดเราเองเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยเราผลิตตามความต้องการของคนตาบอดเป็นหลัก อันนี้คือส่วนที่หนึ่งก็คือได้รับมาจากหนังสือที่คนตาบอดส่งมาให้เราหาอาสาสมัครมา สองก็คือคนตาบอดส่งรายชื่อหนังสือมานะคะแล้วก็ให้ทางห้องสมุดเนี่ย ไปหาอาสาสมัครมาอ่านหรือบางครั้งเราก็จะมีเป็นรายชื่อหนังสืออยู่ที่เพจของห้องสมุดคนตาบอดนะคะแล้วก็มีอาสาบางท่านเนี่ยก็จะมี สนับสนุนว่าเป็นเงินบ้างหรือว่าสนับสนุนว่าเป็นเล่มหนังสือบ้างนะคะให้เราหาอาสาสมัครอ่านให้นะคะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นหนังสือที่ทุกๆท่านช่วยกันเลือกมานะคะแล้วก็จองอ่านมานะคะตรงนี้ทุกๆส่วนเลยเนี่ยเป็นถือว่ามีส่วนสำคัญค่ะที่จะช่วยเติมเต็มห้องสมุดตรงนี้ให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนกับเป็นส่วนที่จะช่วยแนะนำหนังสือดีๆให้กับคนตาบอดได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้มาอีกส่วนหนึ่งค่ะ อ่านแล้วไปไหน เวลาที่ ทุกท่านอ่านมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีระบบบริการที่คนตาบอดเขาเข้าไปใช้งานนะคะซึ่ง เรามีตัวหลักๆเลยเนี่ยหนึ่งเรามีสายด่วน1414นะคะเป็นการให้บริการห้องสมุดผ่านทางโทรศัพท์ ที่หมายเลข1414ค่ะ คนตาบอดเขาโทรศัพท์เข้ามาปุ๊บเขาก็จะเข้าไปเจอหมวดหมู่ต่างๆค่ะเหมือนกับที่อธิบายเรื่องของดิวอี้เนี่ยไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ความรู้ทั่วไปปรัชญาจิตวิทยาต่างๆเขาก็สามารถที่จะไปเลือกตามชั้นวางหนังสือต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปเลือกเล่มที่เขาต้องการที่จะฟังแล้วก็กดเข้าไปฟังได้เลยนะคะโดยตรงนี้ค่ะ คนตาบอดที่จะเข้ามาใช้งานได้เนี่ยจะต้องเป็นคนตาบอดที่ลงทะเบียนกับทางห้องสมุดนะคะโดยทางห้องสมุดเราเนี่ยให้บริการฟรีกับคนตาบอดทั่วประเทศแต่เงื่อนไขก็คือว่าเขาจะต้องเป็นคนตาบอดที่มีบัตรคนพิการหรือว่าบัตรสมาคมคนตาบอด เพื่อที่จะยืนยันนะคะว่าเขาเป็นคนตาบอดจริงๆค่ะ มี username มี password มีระบบสมาชิกที่จะล็อกอินเข้ามาเนี่ยใช้บริการของเราได้นะคะแล้วก็ ในสายด่วนตรงเนี้ย นอกจากหนังสือในห้องสมุดแล้วเนี่ยเรายังมีการให้บริการสื่ออื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นพวก บริการ สื่อจากวิทยุออนไลน์หรือว่าพวกโทรทัศน์ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงสื่อทั่วๆไปที่มีการเผยแพร่นะคะก็มีการนำมาให้บริการในนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ในส่วนของบริการที่2ค่ะ นอกจากสายด่วนเราก็ยังมีแอปพลิเคชันหลักของทางห้องสมุดเราก็คือแอปพลิเคชัน Tab to Read TAB เลข2แล้วก็ READ นะคะ Tab to Read เป็นแอปพลิเคชันที่ประกอบไปด้วยเนื้อหาเหมือนกับในสายด่วน 1414 เลยนะคะ ต่างกันก็คือในเรื่องของคุณภาพค่ะ อย่างเวลาอาสาสมัครอ่านมาคุณภาพแบบนี้ 80% ปุ๊บเนี่ย อย่าง 80% เราก็ให้บริการแบบนี้ไปเลยนะคะ จะมีเสียงอะไรแทรก มีเสียงรบกวน มีเสียงน้องหมาน้องแมวเข้ามาเนี่ย คนตาบอดจะได้ยินหมดเลยนะคะ แล้วก็ย้อนไปนิดนึงในสายด่วน 1414 เนี่ย การให้บริการเนี่ยมันจะถูก drop ลงมาครึ่งหนึ่ง สมมุติเราอ่านมาด้วยคุณภาพ 80% เวลาให้บริการในสายด่วน 1414 เนี่ยมันจะถูก drop มาครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราถึงได้เน้นย้ำว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ค่ะในแอป Tab to Read เนี่ยเรามีส่วนระบบสมาชิกเนี่ยแหละค่ะที่จะล็อกอินเข้าไปใช้บริการเลือกฟังหนังสือต่างๆได้ bookmark ได้ สามารถที่จะคั่นหนังสือได้ สามารถที่จะไปยังบทต่างๆของหนังสือได้ สามารถที่จะไปยังย่อหน้าต่างๆ ไปยังเลขหน้าต่างๆ หรือว่าไปยังที่ใดก็ได้ที่เขาต้องการ ไปยังประโยคต่างๆได้นะคะ ตรงนี้เขาสามารถที่จะใช้งานหนังสือ Daisy ตรงนี้ได้เหมือนกับที่คนตาดีๆเนี่ยเข้าไปใช้หนังสือเป็นเล่มๆนะคะ ด้วยการผลิตด้วยโปรแกรม OBI กับ Read for the Blind นี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ตรงนี้เรายังมีพิเศษกว่านั้นก็คือว่าเรายังมีส่วนของหนังสือที่เป็นหนังสือเผยแพร่สาธารณะค่ะ ตรงนี้คนตาดีๆทั่วๆไปเนี่ยที่ไม่ใช่เป็นคนตาบอดนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูหนังสือตัวอย่างได้ อย่างมันจะมีหนังสือบางเล่มที่เรารับจ้างผลิตเนี่ย อย่างของพวกวุฒิสภาต่างๆ หรือว่าพวกวารสารต่างๆทั่วไปเนี่ยที่เขาอนุญาตให้เผยแพร่เป็นสาธารณะได้เนี่ย ก็จะให้บริการอยู่ในหมวดนี้ด้วยเช่นกัน ตรงนี้ถ้าเกิดอาสาสมัครท่านใดที่อยากจะดูตัวอย่างการอ่านการสร้างหัวข้อหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ในหมวดตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าในหมวดของห้องสมุดเองเนี่ยก็จะมีล็อกเอาไว้นะคะ ตรงนี้ไม่สามารถที่จะเข้าได้เฉพาะคนตาบอดเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะในบริการอื่นๆเนี่ยที่จะกล่าวแค่คร่าวๆนะคะ จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนังสือเสียงเนี่ย แต่ว่าเป็นบริการที่คนตาบอดเราใช้งานกันนะคะ ก็จะเป็นวิทยุ TAB Radio นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสื่อหนึ่งที่จะสามารถเข้าไปฟังพวกข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็บริการอีกบริการหนึ่งก็คือ Audio Description เป็นบริการเสียงบรรยายภาพ ซึ่งเวลาที่ มีความสำคัญมากอะนะคะ อย่างเช่นพวกเวลาที่เราดูพวกสื่อต่างๆใน YouTube ในโซเชียลหรือว่าพวกข่าวทีวีอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีพวกสารคดีหรือมีอะไรที่มันสื่อสารด้วยภาพอะค่ะ แต่ว่าคนตาบอดเนี่ยเข้าไปฟังแต่เสียงเนี่ยก็จะทำให้เข้าถึงได้ไม่เต็มร้อยนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ทางมูลนิธิคนตาบอดไทยเราเองเนี่ยเราจึงมีหน้าที่ที่ต้องจัดทำ บริการเสียงบรรยายภาพให้กับคนตาบอดได้เข้าถึงสื่อต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะ แล้ว สุดท้ายบริการที่ 5 ของเราก็คือแอปพลิเคชัน Read for the Blind ค่ะ แอป Read for the Blind ก็เป็นแอปที่เป็นทางเลือกให้กับอาสาสมัครนะคะ จริงๆอ่ะวัตถุประสงค์ของแอปเนี้ย ก็คือเป็นทางเลือกให้อาสาสมัครในการที่จะบันทึกค่ะ เป็นอุปกรณ์หนึ่งเท่านั้นนะคะที่จะใช้บันทึก จะมีข้อสงสัยมาค่อนข้างเยอะว่าเวลาอาสาสมัครโหลดมาแล้วเนี่ยจะหาเนื้อหาอ่านที่ไหนเราจะไปดูได้ที่ไหน ตรงนี้ก็คืออาสาสมัครจะต้องมีหนังสือเอง มีบทความต่างๆ หรือว่ามีหนังสือเป็นตัวเล่มที่ใช้ในการบันทึกเอง แอปนี้เป็นเพียงอุปกรณ์หนึ่งนะคะที่ใช้ในการบันทึกเสียงเท่านั้น แล้วก็ขั้นตอนก็จะเหมือนกับการที่เราจะอ่านลงคอมพิวเตอร์เลยนะคะ คือเริ่มต้นเนี่ยก็จะต้องเช็ครายชื่อหนังสือจองอ่านก่อนกับทางเจ้าหน้าที่เท่านั้น ในแอปไม่สามารถที่จะเช็คได้อย่างครอบคลุมนะคะ เพราะว่า ในแอปเองมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็เรามีการผลิตด้วยโปรแกรม OBI ด้วย หนังสือที่ผลิตทั้ง2โปรแกรมนี้จะต้องไม่ซ้ำกันนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คในแอปอย่างเดียวเนี่ยจะไม่ครอบคลุม แล้วก็การอ่านจะต้องจองอ่าน เพราะว่ามันจะต้องมีกระบวนการ ในการที่จะต้อง ส่งตัวอย่างหนังสือ ในการที่จะต้อง ส่งคอมเมนต์กันว่าจะต้องแก้ไขลักษณะแบบไหนก่อนที่จะอ่านจนจบเล่มนะคะ ดังนั้น ตรงนี้ก็จะต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนนะคะ แล้วก็หลายท่านก็อาจจะ ติงมาอีกว่า เอ้ย ทำไมขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะ ก็ เพื่อวัตถุประสงค์หนึ่งค่ะ คือเราต้องการให้หนังสือที่ทุกท่านอ่านเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้อย่างดี แล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ ดังนั้นก็อาจจะต้องขอให้เป็นไปตามขั้นตอนนิดนึงนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้พี่หนิงนะคะ แนะนำเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ของการอ่านหนังสือให้คนตาบอดนะคะ ก็คือเป็น วิธีการอ่านนะคะ เราจะอ่านอย่างไรให้ถูกต้องและชัดเจน แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ค่ะ เชิญพี่หนิงค่ะ